คีบบ่ได้
มัน
ใส่ตอนนี้
ครับจุ่มครับ
อืม
อืม
ใช่
บอก
ค่ะ
ปั้นที่หนึ่ง
กินอิ่มแล้ว เบิ่งการ์ตูน
เบิ่งอิหยัง การ์ตูน อะไรแสงให้บ่ดังโอเค
ไม่เป็นไรนะกัน
น้ำตาล
จะไปว่างไว้ว่างไว้อันนี้
โอเค
อันนี้ไม่ได้ไปอบ
ไก่ตี
เออผมกินได้ผมจะฟังกิน
อิหยังอะ ข้าวปั้นเฮ็ดหยังน่ะข้าวปั้นเฮ็ดหยังอะเบิ่งโทรศัพท์เฉยพู้นเค้ก
นี่หลังมา
มักอิหยังในเค้ก อยู่ในเค้กมักมักอิหยังที่สุด
กินไปเค้ก
โชว์ดู โชว์ดูมักหยังที่สุด
ไก่ปลอมเด้
<laughs>
ไก่ปลอมตั่วน่ะ
ไก่ไหว้เจ้า
ไก่ปลอม
ไปสองตัว
แพงไปเดะนี่
ไก่ปลอม
โดนเลยโดนเลยค่ะ
แต่ตัวหนึ่งอันซื้อมานั่นก็จั่งซั้น
รับร่อย
ว้าย ร้อยแล้วนะ อย่าเกือบร้อย
เอามาครับ
ฮะ
ร้อยแล้วนะ
แซ่บ
สองตัวเนี่ย
อืม
แล้วตัวนี้ตัวละห้าสิบบาท
อืม
ไม่แพง
อืม
เอาน้ำไก่ กินเลย
โอ้ อย่าปาดกินหมดเลยเด้อเนยนั่น
มันนั่นเลยมัน
<laughs> กินปาดกินเนยหมดแล้วจ่งแต่เค้กไว้ให้หมู่ติ
เจ็ดแปดเดือนแล้ว
ปาดกินเป็นแถบลงเลยกินเป็นแถบลงเอาแล้วจะไปกิน
โอ้โหทองเนี่ย
เป็นช็อกโกแลต
เฮ้ยมาเจอสิตัว
ขอบคุณครับไปแอมไปแอมสนับสนุนสามร้อย
อืม
เด็ก
มันขึ้นบ่นี่วะ
เออ ก็ลากขึ้นอยู่นะ
เอาวะ ช็อกโกแลตนะ
สดกินสดกินอิ่มจ่อย
มาแซ่บๆครับแซ่บๆ หมูจุ่ม หมูจุ่ม จุ่มเอาตันแซ่บ
อืมกำลังแม่ของงานครับ
ปานคงบ่อยากน้ำ
<laughs>
น้ำเขียวอีกเพราะว่าได้เบิ่งโทรศัพท์
อิ่มแล้วบ่ป้าป้าน ปวดบู๊ยยกมือ <laughs>
เนื้อโคตรน่า
ยกมือปานผู้ใหญ่ <laughs> พอแล้วติ เพิ่นยกมือ พอแล้วแม่นบ่ยกมือ
เนี่ย เนี่ย
อืมเบิ่งมันยกมือดู
ว่าไงเนี่ย
ปั้นอะไรอีกบ่ ปั้นแล้วบ้าง ปั้นนี่บ่เนี่ยนี่ไหม
เราบ่กินมันกินบ่ได้กินแต่เส้น
ไม่กินมา
มันกินแล้วมันกัดแล้วมันคายนะ
กินบ่ได้ดอก กินบ่ทันเป็น ที่ตอนนี้หลายกันเส้นกับผัก อยากกินผักหลายหลายแหน่
เอาผักกะหล่ำมาใส่อันใส่นี่ให้ลูกนะ
ผักบุ้ง บำรุงสายตา
ผักกะหล่ำสดนะ กินกะหล่ำสด
มาครับแซ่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 บ คอมเมนต์คือบ่ขึ้น คอมเมนต์ให้แหน่
แม่ก็เศร้าเออแม่สินั่งไอ้ไอ้นั่งเพราะมันนั่งก็เดียวเป็น หมดก่อนว่ามันเนี่ย เรื่องก็เศร้าเอา
เข้ามาสาม
โอ้ย
ตัว
เข้ามาสามก็หายไปเหลือศูนย์
แวะมาซื่อ
แวะมาซื่อ
มาทำไม
เราก็เบิ่งบ่ได้ค่าคน
คนตั้งสามพันพู้นเนาะ
เบิ่งการ์ตูนอยู่
บอกจะอะไร อย่างมันเก่ง
ถึงหมื่นมื้อใดพู้นล่ะ จั่งสิพุ่ง มันถึงหมื่น สองปี
อยากกินแจ่วฮ้อนเนาะ
อืม
แจ่วฮ้อน
ให้ปีกินได้เจ้าหัน เจ้าหันแล้วก็มาเนื้อซื้อหมอเนื้อย่าง
เนื้อ
โอ๊ยก็
จังไปกินเนื้อย่าง
เอาน้ำจิ้มมาก็ได้เจียบเป็นแจ่วฮ้อนได้ดอก จุ่มเอา
เอาเนื้อผ้าขี้ริ้ว กินแต่เนื้อกับผ้าขี้ริ้ว แล้วก็เป็นน้ำซุปแจ่วฮ้อนน้ำจิ้มแจ่วฮ้อนแซ่บ
เอาสงกรานต์
คีบๆได้บ่เอา เกี่ยวของเรา มันติดมัน
แจ่วฮ้อน
เอ้ย หน่อยที่เอาไว้
มันบ่ค่อยเดือดเนาะ มันตัดบ่
มันร้อนอยู่แต่มันบ่เด็ดมันบ่เดือดแต่มันร้อน
เป็นโค้งๆอยู่กลางมันหอน
แบบสวยๆนี่
มันร้อนอยู่
สวย
พอดีกินหม้อส่ำนี้เนาะ หม้อแถมรสไอ้ใจ
อืม
ของเราเติมบ่ได้เลยติ ไปได้
ไปได้
ของน้อย
มันร้อนบ่ทั่ว เห็นติ
ย่างมัน
มันร้อนแต่หม้องอั่นแหลมแหลมคือมันร้อนแต่หม้องใหญ่ใหญ่
ปิ่นบึ๊ก
อันนี้เป็นหม้อชาบูโดยเฉพาะ
อืมอืม เด็กหอตัวเขามักแบบนี้
หือ
เด็กหอ เขาบอกปุ๊บปั๊บจั่งซี้
พอกินจั่งซี้ล่ะ คันย่างแล้วมันควัน
อันที่ที่หนกเอาไว้อ่ายแล้วก็กินไปหากินด้วยนั่น
มันกินโลด
อิ่มแล้ว
มันกล้ากินหมดอยู่ติเด้อ
กินเลย
กินเดินไปมาเหรอ
กินหมดก็ไปเอากระปุกออมสินมาแคะซื้อใหม่ให้อ้าย
<laughs> เอ้า คือกินแต่เค้กบัดนี้ มักเค้ก
กินนั่น
เค้กมันเป็นทีหลังตั่ว เป็นของหวานตั่ว
มื้อหนึ่งก็ซิมซื่อซื่อเดะบ่ทันกินเดะ เพราะอ้ายก็บ่ทันกิน
อืมแต่ของยิ้มพ่อผู้อื่นบ่ทันได้กิน
เค้กเป็นของหวานตั่ว เค้กเขากินทีหลังตั่ว
เราจะจิ้ม
มันกินหลายบ่ล่ะหมู
ไป บ่มันกินแต่ตอน
อืมเปล่าน้ำเค้ก
ย้านอิ่มก่อน
หายไปครึ่งนึงอ่ะ
มันกินอัน ก็เป็น อันเป็นกับอันอันอัน อันเป็น ถ้าเขาโดดแค่อันเดียวที่
คั้นซดจักคำดู <laughs>
คุยน้ำจิ้ม
ข้าวปั้นเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังข้าวปั้น เฮ็ดหยังลูก <laughs> โอ๊ย
โอ้ย
อิหยังคือเป็นจั่งซั้น
ว่า
อืม ยกมืออย่างเดียว
อืม มืออย่างเดียวเป็นหยัง ไปก็ได้ ไปนะ สามสิบนาที สิได้จักยอดไลก์
ตัวแ
ลงคลิปรถถังว่าหั้นดราม่าขนาดเราได้ลบถิ้ม
อืมแม่โทรมา
เขามาว่ารถถังบักหลายห่า
ทางอีหยัง
ทำไม
รถถังจิตรเมืองนนท์แหม นักมวย
รู้จัก
แพ้สู้ไปเลย
เขาเข้ามาว่ามันว่าบ่ซ้อมบ่หยัง เราลบคอมเมนต์ถิ้มบักหลายว่าหั้น แต่ว่าคอมเมนต์แฮ่งดีเดะ
บ่กลัวหรอก
ดราม่าแฮ่งดียอดวิวแฮ่งหลาย
เฮ้ยมานั่ง
สามพันกว่าแล้ว แต่ว่าเราลบถิ้ม
ตัวแล้ว
เราย้านมันดังเราย้านมันดราม่าไปอีก
มาพี่
ใช่
มานั่ง
ย้านไปฮอดเพจเขานะ
มานั่งพี่บัด
แม่แอมกินหมูจุ่ม
เป่าแล้วกำลังกินอันนี้อยู่นี่
มาแซ่บๆครับแซ่บๆ อืม
อันน่ะเค้ก
กินอัน
เบิ่งเค้กน่ะ
อืม ไลฟ์ YouTube ก่อน
เค้กนั่น
เดี๋ยวสิไปไลฟ์เพจทีหลัง ตอนนี้ไลฟ์ YouTube อยู่
เอาอันข้าวกินอันข้าวกินหมูกินหมูแล้วมานั่งกินเค้กหมดไปครึ่งอันนั้นแหละ
บาดสิ สิไปเน้น YouTube ดอกบัดนี้
นั่งกินมันหมดไปครึ่งแล้วเลยอันเศร้าเลยอิ่มคักแล้ว
ไปคอมเมนต์ YouTube มันจั่งเปิดการมองเห็น เรา
กินหมูเฝ้า
คอมเมน
ปวด
เอาตักอันหมูตักหยังกินอิ่มแล้ว
ต์แต่เฟซเฟซบ่ได้เงิน
แถวรุด
อืม
YouTube เลยปิดการมองเห็นไปเลย YouTube บ่ได้เข้าไปคอมเมนต์จักเทื่อ
บ่ บ่น้ำขอบขอบขอบรุ่นคุณป้าแล้วขอบคุณครับ
มาแซ่บๆครับแซ่บๆ
เป็นหยัง
หมูจุ่มครับหมูจุ่ม
อัดลง
นี่ครับ
พุ่นพุ่น
บ๊ายบายไปแอมแน่บ๊ายบายไปแอมแน่
บาย
พระองค์หูตึง
อืม
ปุ่นแม่ปุ่นแม่
โอ้ยบายบายก็บ่เห็นโอ้ยยังเห็นมืองอกๆมาอีกอยู่พุ่นพุ่น
บ่ทันได้เหลียวเห็นคนอยู่บ๊ายบายเลย
พุ่น มือก็เฮ็ดดีแต่เฮ็ดมือกรอบๆเห็นไหม
ห่วงแต่โทรศัพท์เนาะ
มันกินบักหลายเค้กก็กินบ่แม่นหมดสามเหลี่ยมพู้นติ
น้ำเจียวนี่น้ำเจียวอันอันแก้วหนึงนี่นี่เหลือไว้ให้ยายนี่
แม่
นั่งแล้ว
เปิดเพิ่มไฟ
อืม
นำไป
เอาไว้อ้ายกินแน่เบิดเอาเอาแต่ว่าอ้อมมันนี่
คอมเมนต์มันบ่ขึ้นวะ เราเฮ็ดอิหยังผิด แต่เวลาก็คือขึ้นอยู่
เอาอันตักตัดเออส่วนตัก กินหลายได้อมาอ้อมหลายๆนั่งกินคนละเอาไป กิน มาตอนนั้นมัน เอา มันตอนมัน จังหยังได้
ลวก ลวกจักหน่อยก็สิเอาขึ้น
นำผู้เดียว กินได้ก็กินด้วยกันล่ะ มันกินหลายกว่าหมู่
อืม
อ่า
อิ่มแล้วไปกินเค้กหมดไปเครื่องอันนั้นแล้ว ล้างมือล้าง
คอมเมนต์บ่ขึ้นวะ
เออหมูจุ่ม
ซื้อหมูโลหนึ่งกับลูกชิ้นกับผักกับน้ำจิ้ม กับเส้น จุ่ม นี่หม้อชาบูอยู่นะ
คอมเมนต์ให้แหน่ครับ คอมเมนต์คือบ่ขึ้น เป็นอิหยังผิด
สุกแล้วกัน
ผิดน้อ
มันสิหยาบเดะ
เอา
ไม่ใช่ว่า ให้ไปปอกมันกันนะ
คอมเมนต์ขึ้น
เอาเถอะ
ปอกมันคาไอ้บ้านปอกก็เลยสิได้กินกัน
แม่บ่ได้เอาหมูแม่แหม
หมายถึงสิบอก มันเอาไว้ดีไหม
แม่เอาไว้นี่
นั่นละ
แม่เอาไว้นำกันใกล้ใกล้กัน
คอมเมนต์มาแหน่ครับ ส่งสติกเกอร์ก็ได้ มันคือบ่ขึ้น อิหยังผิด
อืม
ตั้นไปเอาโทรศัพท์มาเบิ่งดู
นั่น
โทรศัพท์ตั้น เออ เอาลงมาเบิ่งดู เข้าไปเบิ่งดู เอาลงมาเบิ่ง เข้า YouTube ไปเบิ่ง
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอามาเข้า เอาไปคอมเมนต์เบิ่งดู
ที่นี่สดเอาสดเอาหมดไปเครื่องแข็ง
ให้แม่คอมเมนต์เบิ่งแหน่ แซ่บแซ่บว่าซั้น คือบ่ขึ้น อยากรู้ว่าเฮ็ดอิหยังผิด เข้าเบิ่ง
อืมเค้ก
เข้าไป YouTube อะน่ะ
เออ เค้กนุ่มสด แซ่บ
ลูกเขาบ่ได้บ่แม่นบ่
แม่นมัน
YouTube มันอันนั้นเนี่ยมันเป็นจั่งซี้ มันบ่รองรับ มันอัปเดตอัปเดตก็บ่ได้เออของอีแม่ก็เป็น
คือของคือของแม่ มันแม่กับเบิ่งหยังบ่ได้เลยบัด YouTube เบิ่งบ่ได้เลย
เราก็อัปเดตบ่ได้พร้อม
อืม
มันอัปเดตบ่ได้
มันอั่น
อืม
มันล้า มันล้า
อืม
อั่น อันนั้นแหม
อัปเดตบ่ได้ไหม ที่หนึ่งว่ามันมันอันนี้กว่ามันมันเก่า
มันรุ่นเก่า
มันรุ่นเก่ามันเลยอัปเดตบ่ได้
มันมันอัปไปนำเขาบ่ เออ มันอัปไปนำเขาบ่ได้แล้ว มันอัปได้ส่ำนั้น
ตั้งเข้า YouTube อิหยัง
มันรองรับได้ส่ำนั้น
หึ
ยูทูบของน้องเอาไว้ให้น้องเบิ่ง
หึ
อันนั้น YouTube Kids YouTube เด็กน้อย กดเข้าไปเบิ่งก่อนสิบ่ได้อยู่บ่
เข้าได้เบิดนั่นล่ะ
อืมกดระบาด
กดไฟขึ้นบ่หั้น
กดบอกบอกเหรอ
เอาผักใส่เลยแม่ให้มันเปื่อย
เฮ้ย
มันขวนมันซั่นมันอยู่
เฮ้ย
ฟองโจโก้ช็อกโกแลต อืม บอกเขาพิเศษช็อกโกแลตไหม
ถ้าแต่มักเด้
คือค้นหาบ่ได้วะ
อร่อยมาก
เยี่ยมดอกกูยำหมูก็ว่าได้ยำมันดึงกลางเครื่องแล้วก็
หึ มันเป็นอิหยัง เป็นนำโทรศัพท์
อืมมันรุ่นเก่ามันบ่นี่
เลื่อนๆเลย
บ่น่าสิเกี่ยวนะ ต้องโหลดใหม่ บ่น่าสิเกี่ยว ลบออกแล้วก็โหลดใหม่ตั่ว
ได้เห็นเล่นอ่อยคันเยี่ยมเหรอจะเห็นเล่นเอาไว้ให้
อืม
จิ้ม
อิหยังคือหมุนติ้วติ้ว
เอามานั่น
เน็ตอิหยังคือสิช้า ตั้นล้างโทรศัพท์จักเทื่อวะ ต้องล้างโทรศัพท์นำ เอ้า บ่ได้เรื่อง มันบ่ขึ้นแหม มันเฮ็ดอิหยังผิดวะ
ได้
เดี๋ยวเซาไลฟ์แค่นี้ล่ะครับ